เดี๋ยวผมหัวแล้วตีนดงสายลั่นฮะ อะไรอ่ะ รีบจะกลับแล้วไง เออแล้วจะถามทำไมไปเอาดินไป ยังไม่กลับเลย อะไร แหมเดี๋ยวมาเย็นๆยังไม่กลับเลย จะกลับบ้านแล้วไง ไปเถอะไป เดี๋ยวค่อยเอามาให้ จมแน่ทาง รถไม่แรงจมได้เถอะไปไปไป จมทุกวันเนี่ย ได้ข่าวจมทุกวันเลย แล้วเขาจะลากถึงไหนอ่ะ ฮะ เดี๋ยวแมวดำลง ฮะ อะไร เขาไม่เอาลงนั่นน่ะ เฮ้ยดำลงดิ เออแกลืมดำลงเว้ย รัน <coughs> ไม่เอาดำลงอ่ะบ้าเอาเนี่ย โอ้ย จะมีสายไฟเกี่ยวขาดแล้วนะเนี่ย โอ้โหตายอย่างงี้ โอ้ย <coughs> ร้อยเก้าสิบห้าครับวันนี้งานใหญ่ครับขุดไอ้บ่อเก่าครับลอกบ่อเก่า จะทำตลาดน้ำครับ ของขออนุญาตใช้ชื่อครับวัดมณีวงศ์ครับ ตลาดวัดมณีวงศ์ จะทำเป็นตลาดน้ำพญานาคครับ ต้องการดินให้มันลึกที่สุด เลยต้องใช้รถเหวี่ยงดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ เจ้าแคทสามสองบีครับ เหวี่ยงดินให้มาร์คทีร้อยยี่สิบ ตักใส่รถครับ ทางค่อนข้างที่จะแคบครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูทั้งงาน ขุดกับงานดำเลยนะที่ภายในคลิปเดียวครับ ดำใกล้ๆครับปากบ่อนะครับวิ่งงาน ก็บ่อนู้นก็อย่างที่บอกครับว่า <coughs> ดินเริ่มหมดแล้ว ก็ต้องหางาน ไปเรื่อยๆครับ บ่อที่ขุดอยู่นั้นดินหมดครับ เมื่อวันนี้ตะปองไม่ทักเราเลย งานหมูครับ เพราะว่า ไม่ยากอะมันไม่ได้ยากงานง่ายๆและบ่อก็วิ่งได้สบายๆครับ มาเปิดไว้นี่มาตั้งแต่วันอังคารก็เริ่มงานพุธพุธพฤหัสศุกร์เสาร์สี่วันนะครับ มาวันแรกก็ไม่รู้ว่าไปเจาะนู่น หลังมั่วไปนู่น โอ้ยลูกน้องเยอะจังลูกพี่เอ้ย ทำไมมันเยอะจัง ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูเจ้ามาร์คทีกันนะ จะเต็มแล้วมั้งเดี๋ยวค่อยไปดูกัน เดี๋ยวรถมาเทก็ ดูเทก่อนมั้ง จะเต็มแล้วแหละ มุงกี่ขนาดเล็กครับ ผมมาศูนย์จุดเท่าไหร่อะ มุงกี่เล็กมันดีครับมันไม่ต้าน ขุดถ้าขุดบ่อลึกๆนะมันไม่ต้านครับ ฟันมันน้อย จริงนะมุ้งกี่ใบนี้มันก็ใส่ห้าสี่ได้ครับแต่ เจ้าของเอาแค่สี่ครับเพราะมันขุดง่าย เดี๋ยวเรารอดูตอนมาดัมมาครับร้อยเก้าสิบห้า
มาวิ่งลากย้อนกลับบ้านไป
แค่หน่วยใหญ่ๆอ่ะ ทำไมมันไม่ติดเลยเหรอ
มันวิ่งไม่ได้
อ่า
ดาวเทียมพังก่อนเข้าท่า
ใครขับเมื่อวาน <laughs> มาวันแรกตอนรถพังเลย
ไม่รู้อะไร
ฮะ
มันรู้ป่องมันวะ
เฮ้ยตะลันจมแน่เลย <laughs> แม่ เบิ้ลจริงๆ มาวันแรกก็รถพังเลยครับเมื่อวาน ขับอะไรรถพังเลยเมื่อวาน ขับภาษาอะไรรถพังเลย ฮะ แรงจัด วิ่งงานปากบ่อครับใกล้ๆ ถ้ามันแรงจริงรถ แรงเหลือหลายครับ ไปไปดู นี่แหละจุดจบรถแรงครับตรงนี้แหละ รอบต่อไปอยู่แน่นอน ดินมันปิ้นครับ มาดูไอ้หลงนี่ว่ะ กับ ร้อยยี่ครับมาร์ที งานปากบ่อเนาะ ไม่ใกล้ไม่ไกลหรอกถึงได้คำว่าปากบ่อใช่ไหม ถ้างานไกลก็จะพูดว่าปากบ่อไม่ได้ครับ แต่แล้วว่างานใกล้ครับ ไอ้หลงครับร้อยเก้าเอ็ดแรงม้าไม่เกาะโบ เฮ้ยพานั่งคันไหนดิเดี๋ยวดูก่อน เมื่อวานลอกตรงนี้ครับ ดินมัน เพราะว่าดินมันยังแข็งอยู่ครับต้องรอ น้ำ ฝนครับ หืมตอนนี้ฝุ่นจัดครับ ย้อนแสงว่ะ อยู่เนี่ยแหละ มาดูมุมล่างครับ อันนี้ก็รถแรงครับ ร้อยเก้าสิบ ห้า เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่างด้วย น่าจะต้องไปคลิปหน้าลงไปดูการเหวี่ยงดินข้างล่าง เพราะต้องเดินอ้อมลงไปข้างหลังตรงนี้มันลงไม่ได้มันชันจัด มาทีครับ เจ้าน้องเมฆครับ หรือแม่สุวรรณนั่นแหละ ฉายาเฮอน้องเมฆ มีจมแหละมันต้องมีจมสักคันครับ มันเป็นบ่อเก่านะเห็นไหม รกครับตอนมาวันแรกนี่ป่ารกเลย ต้องส่งเจ้าแคท <coughs> สามสองศูนย์ บี ครับมาลื้อก่อนแล้วก็มาทีมาวันพุธครับวันอังคารนี่มาลื้อตอนช่วง บ่ายครับ วิ่งงานปักโบครับใส่ไม่เยอะ สิบตักครับเพราะว่า มันใกล้ครับและราคาค่อนข้างที่จะถูก ดินหินครับเดี๋ยวมาไปดูที่เทดีกว่า ไม่ค่อยมันครับ ครับดูไอ้หลงว่ะจะอยู่ไหมล่ะ <coughs> รถแรงครับ ไปได้อยู่แล้วถ้ารถไม่แรงเนี่ยอยู่ยากครับ นะ ลงแต่รูเดิม เดี๋ยวมีจมแน่เลย อืม <laughs> ต้องอยู่สักคันแหละ <laughs> คันนู้นจมแน่เลย ไม่ได้ดูคนโบกเลย ดินก็แข็งแล้วเริ่มแข็ง โอ้ยรถไม่แรงเลย เดี๋ยวพอรถมอเตอร์ไซค์หลบเขาก่อนทีแรกเพราะว่าจะปิดคลิปครับเดี๋ยวเรามารอดูร้อยเก้าห้าดีกว่าจะจมตรงนี้ไหมตรงหลุมนี่แหละ ทีแรกยังว่าจะปิดครับแล้วก็ลงไปดู รถแคทเหวี่ยงดินข้างล่างก็เดี๋ยวดูก่อน เจ้า <coughs> ฮีโน่ร้อยเก้าสิบห้าแรงเนาะ แรงน่าทำเป็นเล่นครับคันนี้ นนก็น้องเมฆครับ control โดยเสียอิทครับเห็นว่าไปออกฮิตาชิมาอีกคันหนึ่งนะ มาลงงานวันที่ยี่สิบ ที่ไหน ยี่สิบนี่มันตรงกับวันศุกร์หรือเปล่าใช่ไหม ตรงวันศุกร์เดี๋ยววันเสาร์มารีวิวให้ดูเลยวันศุกร์ผมไป ทำงานครับ วันเสาร์เจอผมแน่ผมจะมารีวิวเลย คันนี้ก็ ผมก็งงกับแกครับว่า จะขายหรือว่าไม่ขายครับ เจ้ามาร์คทีคันนี้เดี๋ยวผมไปถามให้ดูให้แน่ใจไปเลย ก็ว่าจะขายจะขายไปมาไม่ขายจะขายอีกแล้ว ฟังเสียงเจ้าหกหกสี่ตัวกันดีกว่า งานที่ผมไปถ่ายวันนั้นก็ยังไม่เสร็จครับเพิ่งจะได้แค่ห้าสิบกว่าเที่ยวเอง นี่ก็ดันน้ำไปเรื่อยครับเพราะว่ามันมีน้ำแต่มีน้อยครับน้ำไม่เยอะ ดันแค่นี้แหละครับ การรถมันตกด้วยแล้วก็ <coughs> ที่ดันสูงเพราะว่าเวลารถเหยียบไปมันก็จะยุบพอดี ผมก็มี ฮีโน่ ไอร้อยยี่สิบครับ หกล้อขายไปแล้วนะ เคยวิ่งงานครับ <coughs> แต่วิ่งได้ไม่กี่ปีครับเพราะว่า ช่วงนั้นมัน เป็นหน้าฝนครับก็เลยตัดสินใจขายครับเพราะว่ารถมันแรงน้อยด้วยมันลื่น โอ้ยุบนะเนี่ย น้ำลึกอยู่โปรเทียว่าไม่ลึกลึกนะเนี่ย น้ำก็โหลดครับข้างล่างโหลด ผมรีวิวให้ดูเป็นคลิปที่สองหรือเปล่าของช่องผมนะ ที่ให้ดูการทำงานนะว่ามันโหลดไหมโหลดนะคันนี้โหลด ดูแคทดีกว่าครับ แล้วก็มีน้ำใช้ไงนี่
พอก็
มันลึกไม่เหรอเอ้ยแต่มันไม่ลึกนี่หว่าบอก
เออมันพังไปตั้งเยอะ
เออพังมาแล้ว
มันไม่พังอ่ะพอ
เออ
มันไม่พัง
กูจะกลับไปนู่นมันยากขึ้นพอดีมั้งที่ขุดไป นี่อีกนานเป็นเดือนอ่ะ ตักนานจังวะตี ไม่จิ้มเลยเดี๋ยวก็จมเอา ฮะ เออ
ยักษ์แน่นเลย
เออ
กดเลย
อ้าวแล้วนี่เขาเบี่ยวไปไหนของเขาเนี่ย
เนี่ยวิ่งน้ำ
เออ
พาล็อก
จะวิ่งเนี่ย เอารถลงมาวิ่งเหรอ
ทำเป็นฐานกระผม
อ๋อ โถมดินจะได้ไม่หายอ่ะ อืม ครับสำหรับคลิปนี้ก็รอมันสิบห้าทีไอ้ แล้วคลิปนี้ก็ลากันเลยครับ ลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดติดตามให้หกล้อตีนดงสายลั่นด้วยครับ ทีนี้ก็ลากันเลยนะครับ สวัสดีครับ